เฮ้ย
ชิวชิวชิว
สวัสดีครับ ผมนาย Phakapol Srinongmek สคสองทับหกวันนี้จะมาต่อแผงไฮดรอลิกส์
เขาก็เถอะมาพูดไหม
สาม ครับ
เก่ง
เออทีมเวิร์กเว้ยทีมเวิร์กเว้ย
มันกันทำได้ไงวะ
มึงใจเย็นมึงใจเย็น
เอาเองเอาเอง
ไปซะอีก
ทราบว่า
ส่วนแต่กูกินไรกูถึงได้เลยเรื่องเราปืนมา
อันพวกสายไฮดรอลิกกูให้ต่อไว้เอง
มึงอย่าหยังมึงอย่าหยังกูด้วยกู
บ่หรือว่าต้องต่อเองเลย
ต่อย ตัวมันบอกว่านี่มันต่อเองมันต่อไปเลยอะถังเนี่ย
มันหลอกกูมันหลอกแง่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 
ยังเขาก็ลากใจเลยนี่สุดใจซื่อนี่แต่ว่านั้นมันต่อเอง
อ๋อเทิงแผงต้อง
อันนี้เขาต่อไปเลยนี่
เทิงแผงต้องต่อเอง
เออตั้งแผงมันต่อเองแต่ว่าอันตัวใจมันนี่เสียบไปเลยแล้วก็เขาเสียบ
หยัง
โอ้มันออกงามครับ
มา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 
อันนี้ก็ออกผู้เขาผู้ดอก
มัน
ใจเลยมันแบบ
มันเอาดำไปใส่อันนั้น
ถูก
มึงมึงมึงด่าเด้อกูเขาเด้อมึงด่าเด้อ
ว่า ใจเลย
เออมึงด่ามึงด่า
ชิวชิว มีแคมป์เขาเล่นมีมีถูกแล้วมีแคมป์มี
อันนี้มันสีฟ้าสีดำเลย
จะแยกไหม
จำดีๆ
แขนอยู่
ใจไปใส่
ตัวเดียว
โอ้
มาดิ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 แคมป์มา
โอเค
ถึงแล้วตัว
พูดไปข้างหน้าไปข้างหน้า
ไปไป
เขาดูมึงเขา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  เอา มึงยังอยู่อ่ะ
ถึงแล้ว
ตัวแดง ตัว
ถึงแล้ว
ถึง
ถึงแล้ว
ไปดิไปดิ
ในงานจำก็จำรวด
มาเลยเว้ย
บ่หมุนก็ให้อ่านไหม
แม่ที่แดง
คือว่า
โต้ดิ
ว่า
งามงามงาม
โอ้
เอาสองแถวถามหาก่อน
โอ้ยเฮ็ดเอ
เปิดเปิดเปิด
ไอ แล้วก็
ไอ้โต้ไอ้โต้ตัวแล้ว
ส่งแค่นั้น
เออ
ชิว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 
ถามหาบอกบอกบอกเก็บเก้าอี้
มาแล้วนี่
บ่บ่ถาม ไม่ถามอีกแล้วบ่ฮู้หรอก
เออ
แมสซี่หรอ
มันคือมา
ยิง
บ่กูตัว
ชิวชิวชิว
คิดมือ
งามงามงามตัวไปตัวไปตัวไป
โอ้ยเป็น
ไปดิ
ตอนไหนกูแพงสิ
เดี๋ยว
อันนั้นก็แล้วแต่มึง บ่ได้เอา
ปีกปีกนี่มาเลย ไปเร็ว
เป็นเสร็จ
ไปแคมป์เร็วไปแคมป์เร็ว
เอา
โอ้ผิด
โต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 
โอ้เบิ่งหน้ากูดู
โอ้ ยมุมมาได้หรอ
แม่เนี่ยโอ้ยมุมดีๆด้วย
กูจะไปตัดออกอยู่ ปิดเครื่องก่อน ส่งพ่อไปไปพ่อก่อน
ไปไปงามเลยเดี๋ยวไม่เห็น
เนี่ยอะไรอ่าใช่
โอ้ อย่างว่า ตั้งเลย
เราอยู่
เฮ็ดอีก
โอ้นั่นน่ะ
เอาไปดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
โอ้ย
ชิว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 
ว่า
สัตว์
คุณคุณ
คนหน่อย
แฟนใหม่ของ
โอ้ กำลังวะ
บ่ได้บังกูบังกู
ได้หรอ
เรื่องอะไรวะ
โอ้
เหี้ยเหี้ย
โอเคโอเคโอเค
ก็ได้
แม่งไปย่างขายวะ
พูดอะไร
ไปย่างไปห้องเครื่องไปเปิดตุ้มตัวนึงโอ้โหแม่งนั่งปวดแม่งเลยมาอะไรลูก
เกียร์สาม
แม่งเลย
กูรู้ไงว่า
ใจผมไป
เกียร์สาม
เปิดแล้ว
ก็ดีไงเกียร์สามกูรู้อ่ะ
เลี้ยงหัวไฟเนี่ย
อันนี้ไม่รู้
ก่อนก่อนไปกันได้แล้ว
รู้ตัวแล้วเว้ย
อุ้ยหลุดน้ำครับ
มาแล้ว
หลุดน้ำครับ
ไป
อยู่อยู่
ไปไปสิ เรียนสาย
เสีย
เรียนบอลโยนเลย
ท่านบัว
เอาไว้กูส่งผี
มึงเล่นยัง
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
กูกดผิดกูกดผิดกูกดผิด
เยี่ยมเยี่ยมเลย
ทันทันทันมา
ไป
เปิดได้บ่ผม
วง
รู้อ่ะ
เสีย
กลางแล้ว
เปิด
ไม่ตากูเหมือนมึงเนี่ย
โอ้ใส่ตัว
มึงดีกว่า
ครับแล้ว
โอ้บังคับ
อย่าอย่าเปิดขีดนะ
กินธรรมดา
จับ
ปรากฏแม่งนี่โอ้ยจอดตัวกดผิด
เซ็ตเอาเซ็ตเอา
กูลืมต่อนี่
เอ็นเอ็นถือ
เดือดเว้ยเดือดเว้ย
ก่อนวันนี้ออกยัง
กูลืมต่อเนี่ยกูลืมต่อนี่ไง มันต่อจากไหน
ลืมเลย
เอาเอาเอา
กูกดผิดกูลง
เดี๋ยว
ว่าไม่ก็หลุด
ไปแล้ว
โอ้
เรื่องเดียว
จากเกียร์สาม
เฮ้ยเรื่องไม่
ไอ้
ก็ได้
โอ้
ใจกว้างมาก
ได้อยู่ได้อยู่
ใจกวน
ยิงเลยว่ะบอย ส่งเสือว่ะ
ว่าสาย
โอเคเอา
เราก็ต่อสายของ
โอ้โหเปิดไป
รู้อ่ะ มงดิ
มงถึงยิง โอ้
โอ้ย ยังอยู่ยังอยู่
กี่กับไอ้
ยังอยู่
แล้วก็ต่อสาย
เหนียวเว้ยทีมกู
เนาะ ลืมสายนี้ เคสอง เคสามแบบ มึงต่อสายนี่อย่างเดียวมันก็มีที่มีก่อนเรียนของเคสามแบบ มึงก็ต้องต่อสายนี้ สายนี้ต่อ
เอาเลยโอ้ยเอาแล้ว
เอา เอา ปื้มเอาปื้ม
เฮ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ต่อสาย
ดึงออกมา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ดึงออกมาดิ
ไม่เกินเชียร์
ยิง โอ้ย
สมีก็ไม่เกินเชียร์
ยิงเขาโป้ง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 เออเราก่อน
กูไม่คิดว่าตาสีรุดไปเมื่อกี้
กูว่ามันบ่รู้เมื่อกี้เลยกูเคลียร์
จากเคสามแปดสิบแล้วมาเขา
ว่าความปั้นเราเสียไหมปั้นได้ไกล
เคสามแปดสิบ เคสองแปดสิบแล้วมาเขา ออกจากนี้แล้วก็มาเขา
โอ้ย
ออกสายนี้
มีว่า เอาเรื่องมาเรียนแล้ว
ออกสายนี้เคสอง
พูดอะพูดอะ
ลูกสูบ
โซเดบาคม
เอา
นะครับ